สวัสดีครับกิตติภูมิจรัสมงคลเจริญโมโมรุครับ
สวัสดีครับนี่พี่แสงพรสุขครับรับบทเป็นเคนจิยากิสวะครับ
สวัสดีค่ะรัตติวรพลศักดิ์ค่ะรับบทเป็นรันจังค่ะ สวัสดีค่ะนานิชาธนาไพศาลรับบทเป็นยูมิจังค่ะ
สวัสดีค่ะสลิลาเฉลิมรัตนารับบทเป็นคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชราพรชัยชนะชมพูค่ะ รับบทเป็นตากล้องค่ะ
รันกินข้าวจ้ะลูก
ค่ะ
คุณมามารู้ด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้มีอะไรทานเหรอคะแม่
ข้าวปั้นจ้ะลูกแม่ทำเองเลยนะเนี่ย
โอ้ อ้าวแล้วคุณพ่อไปไหนเหรอคะ
คุณพ่อไปตีกอล์ฟจ้ะลูก
อ่าคุณแม่คะช่วงนี้เขาเลือกตั้งกันเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก เนี่ยเขากำลังทำโพลกัน
อืม พอใช่วันนั้นที่คุณพ่อพูดถึงหรือเปล่าคะที่เกี่ยวกับการสุ่มตัวอย่างอะไรสักอย่างอะค่ะอยากรู้ว่าการสุ่มตัวอย่างนี่คืออะไรคุณมาโมรุช่วยสอนหนูได้ไหมคะ
ได้เลยครับคือการสุ่มตัวอย่างอะมีหลายประเภทมากเลยเดี๋ยวผมจะสอนให้หนูรันครั้งต่อไปโอเคไหม
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนผมคนหนึ่งมาด้วยเขาเก่งมากๆเลย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะรอดูนะคะ
ขยันจริงๆเลยลูกแม่
มาเรามากินข้าวกันดีกว่าผมหิวละ
ค่ะ
เชิญจ้าเชิญ
คุณแม่ไม่ทานเหรอคะมัวแต่ปลื้มปิ่มกับลูกอยู่นั่นนะคะ เชิญเลยค่ะ
มารุคุงไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ
เออใช่ยูมิจังเป็นยังไงบ้าง
ยูมิจังสบายดีค่ะ
สบายดี พี่ก็เหมือนกัน น่าแล้วเนี่ยรันจังพร้อมเรียนยังวันเนี้ย
พร้อมแล้วค่ะใช่ไหมยูมิจังเย้
ใช่โอเคเดี๋ยววันเนี้ยพี่อาจจะพาเพื่อนพี่มาคนนึงเนี่ยเพื่อนพี่มาพอดีเลยอ้าวเคนจิ
อ่าสวัสดีครับน้องๆชื่อเคนจิยากิสวะนะครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญนั่งเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลย
น้องๆชื่ออะไรกันครับผม
ชื่อยูมิจังค่ะ
คนนี้ชื่อยูมิจังอ่าแล้วคนนี้ล่ะ
ชื่อรันจังค่ะ
รันจังใช่ไหมครับโอเค
นี่ค่ะ
โอเคได้งั้นเรามาเริ่มเลยดีไหม
รันจังหยิบหนังสือขึ้นมาเร็ว
ได้เลย
โอเค คือจากวันนั้นน่ะที่ รันจังอ่ะสงสัยว่าทำไมเวลาที่เราทำโพลเรื่องการเลือกตั้งทำไมเราไม่สำรวจคนทั้งประเทศเราสำรวจแค่คนบางกลุ่มก็เพราะว่าถ้าเราสำรวจคนทั้งหมดอ่ะเราจะใช้ทั้งงบประมาณที่เปลืองใช้เวลาที่มากทำให้ได้ผลแบบช้าเกินไป เราก็เลยสำรวจแค่คนบางกลุ่มแบบนี้เรียกว่าการสุ่มตัวอย่างซึ่งการสุ่มตัวอย่างจะมีคำศัพท์สามคำที่สำคัญซึ่งเดี๋ยวพี่อ่ะจะให้พี่เคนจิเป็นคนอธิบาย
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนที่คำศัพท์คำแรกคือคำว่าประชากรหรือ population นั่นก็มีความหมายคือ สมาชิกทุกหน่วยของสิ่งที่เราสนใจศึกษานะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้ หรือเป็นคนหรือเป็นเวลาก็ได้ โอเค งั้นพี่จะมายกตัวอย่าง อย่างเช่นขวดโหลใบนี้ น้องๆเห็นไหมว่าจะมีดาวเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ดาวทั้งหมดนี้ในในโหลนี้ก็คือประชากรทั้งหมด อืมสมมติพี่หยิบขึ้นมา
อืม
หนึ่งกำมืออย่างนี้ น้องๆลองเดาดูซิว่าอันนี้คืออะไรที่พี่หยิบขึ้นมา
อื
เป็น
ม
อืม
เป็นกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะ
เป็น
โอ้โหเก่งมากเลยน้องยูมิจัง
ยูมิจังเคยได้ยินค่ะว่ากลุ่มตัวอย่างก็คือส่วนหนึ่งของประชากรทั้งหมดที่ถูกสุ่มขึ้นมาเพื่อนำไปศึกษาค่ะซึ่งจะเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดในโหลนี้
อื
อืม
มเก่งมาก
ใช่เลยซึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพิ่มอ่ะนั่นก็คือคำศัพท์คำที่สองที่พี่กำลังจะพูดนั่นก็คือกลุ่มตัวอย่างนั่นเองซึ่งการที่เราจะเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ดีนั้นอ่ะเราจะต้องมีเทคนิคทางสถิติเข้ามาช่วยซึ่งสมมติถ้าเราเลือกกลุ่มตัวอย่างไม่ดีอย่างเช่นพี่เลือกมั่วๆหรือว่าพี่อาจจะไม่ได้สนใจข้อมูลมากมายจะทำให้ผลลัพธ์ออกมา ไม่ดีหรือว่าอาจจะมี error ขึ้นเป็นไปได้
อื
อืมค่ะ
ม
โอเคครับอ่ะต่อมาก็จะมีคำศัพท์คำที่สามซึ่งก็คือ การสุ่มตัวอย่าง ซึ่ง การสุ่มตัวอย่างอ่ะนั้นนั้นหมายถึงกระบวนการที่นำไปได้ซึ่งตัวอย่างนั่นเอง ซึ่งมีหลากหลายวิธีมากที่จะให้พี่โมโมรุอธิบายเพิ่มนะครับ
ที่พี่เคนจิเขาได้สอนไปก็คือมีคำศัพท์สามคำใช่ไหมมีอะไรบ้างนะหนึ่ง
ประชากร
สอง
กลุ่มตัวอย่าง
สาม
การสุ่มตัวอย่าง
เก่งมากโอเคงั้นเรามาเริ่มลงลึกลงลึกเลยนะโอเคไหม
ค่ะ
การสุ่มตัวอย่างเราจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือการสุ่มตัวอย่างที่ไม่ใช้ความน่าจะเป็นกับใช้ความน่าจะเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นน่ะมีอยู่สี่อย่างอย่างแรกก็คือ แบบแรกนะครับก็คือการสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญการสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญคือการสุ่มตัวอย่างที่ไม่มีหลักเกณฑ์อย่างเช่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราเกียวซาทางสำรวจวันนี้เราจะไปสอบถามคนที่ใช้ห้องอาหารมหิตราธิเบศร ใครก็ได้นะครับมาพอดีเลย
มาเพื่อนด้วย
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับห้องอาหารมหิตคะร้านอาหารมหิต
ก็หลังๆมันก็พัฒนาขึ้นเยอะอาหารอร่อยขึ้นเยอะ
อะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่นิดหน่อย
ขอบคุณครับ เฮ้ยคนไหนก็ได้คนไหนก็ได้
ค่ะ
เอ่อห้องอาหารมาเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับ
รู้สึกว่าห้องอาหารมันถือเล็กเกินไปค่ะ
นะครับแบบแบบที่สองก็คือ การสุ่มตัวอย่างแบบโควต้าก็คือเราอ่ะจะเอาสัดส่วนเข้ามาเป็น ส่วนในการตัดสินใจในการสุ่มตัวอย่างนะครับ เช่น
อ่า
ถ้าเรามีประชากรทั้งหมด ห้าร้อย คน และต้องการกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คน โดยแบ่งเป็นชาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหญิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะมีหน่วยตัวอย่างเป็นชาย ห้าสิบ คน และหญิง ห้าสิบ คนครับ สามนะครับก็คือการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง การสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนั้น คือเราต้องอาศัยความรู้ความสามารถของกลุ่มตัวอย่างที่เราอ่ะต้องการจะศึกษาได้ อย่างเช่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการเกียวซ่าท้าสำรวจ
เกี๊ยวซ่าท้าสำรวจ
วันนี้เราอยู่แถวทองหล่อเราจะมาสัมภาษณ์นักดนตรีกลางคืนกันครับ
ค่ะ
และสุดท้าย
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรอะเราไปดูกันเถอะว่าอะไรกัน
ที่ ว่า
อ่ะ นักดนตรีที่เราต้องการอยู่วันนี้เลยขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ทำงานมากี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อประมาณสิบปีครับ
สิบปีนี่ไม่เบื่อเหรอคะนานมากเลยอะ
สิบปีโอ้ก็ไม่นานนะครับก็ตอนนี้ผมอายุยี่สิบห้าเอง
อ๋อ
โอ้ทำงานมาได้สิบห้า
ทำงานตั้งแต่สิบห้าเลยเหรอคะ
อืมแล้วรายได้นี่พอบอกได้หรือเปล่า
ไม่บอกดีกว่าครับ
ไม่บอกโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออนี่คืออะไรอะครับ โอเคครับอันสุดท้ายก็คือการสุ่มตัวอย่างแบบลูกโซ่หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า snowball คือการที่เราอ่ะจะสำรวจของกลุ่มตัวอย่างที่เรายากที่จะเข้าถึงข้อมูล แล้วก็มีความยากในการที่เราจะเก็บ ข้อมูลนั้น เราอาจจะต้องถามจากคนที่รู้จักหรือถามจาก เพื่อนหรือคนรู้จักของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการเกียวซ่าท้าสำรวจ
กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการเกี๊ยวซ่าท้าสำรว จ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนที่ติดยากันนะครับ เริ่มเลย
อ่า
เอ่อไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่เหรอครับ ดมกาว
กาว
เอ่อแล้วคือมันฤทธิ์มันเป็นยังไงอะครับแบบชอบหรือเปล่า
ต้องลอง
โอเคได้ก็แล้วมีคนที่แบบพอจะแนะนำมีคนที่ไม่เป็นไรครับ มีคนที่จะแนะนำได้ไหมว่าแบบเขาเสพมันอยู่ตรงไหน
ตอนตอนซ่อนด้านหลัง
อ๋ออยู่ซอกด้านหลังโอเคได้ครับ เฮ้ย เราเจออีก
เจอแล้วค่ะอีกท่านหนึ่ง
คนแล้วครับ อืม นี่คือทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่อะคะ
ต่อมาครับเราก็จะมาดูเรื่องการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะครับ ก็คือการสุ่มตัวอย่างแบบอย่างง่ายหรือสามคนพี่จับสมมุติพี่จับฉลากได้หมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดและหมายเลขสิบสอง สามอันนี้จะเรียกว่าหน่วยตัวอย่างของเรานะครับ
ต้องชี้ด้วยปะ แล้วแกก็ไปใส่เพลงนั่นนะ
ร้านกินข้าวลูก คุณมามาดูด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่ถ่ายแต่ดูว่าแบบ
ปะ ไม่เห็นเหรอในกล้อง เออเป็นแค่นี้ก็ได้เว้ยกลับมาอีกครั้ง
กลับไปค่ะ
อ่ะกลับมาอีกครั้งสวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะครับ
อ่ะหนึ่ง
กับรายการเกี๊ยวซ่าเนี่ย
ครับผม
นี่คือคืออะไรเหรอครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นคาวบอลครับ
ลองลองเล่นให้ดู
ลองเล่นดูได้ครับได้ เล่นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้